もう逃げることはしない。
จบกันไปสักพักแล้วสำหรับเรื่องราวการเดินทางสุดยิ่งใหญ่ของแม่มดจากดาวพุธ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury เรื่องราวอันสวยงามและระทึกแบบสุดขีด ผสมผสานกันอย่างกลมกล่อม จนกลายเป็นซีรีส์กันดั้มที่หลายๆ คนถูกใจเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ สวัสดีครับ ผมบิว รับหน้าที่ดำเนินรายการใหม่ให้กับช่อง Race RC ช่องที่จะมาพูดถึงเนื้อหากันดั้มในอนิเมะ พูดคุยกันถึงความสามารถของกันดั้มแต่ละตัว และป้ายยาเบาๆ เกี่ยวกับของเล่น GUNPLA คลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ซึ่ง The Witch from Mercury แม่มดจากดาวพุธก็มีการปรากฏตัวของ mobile suit มากมาย แต่ถ้าเอาแบบเท่ๆเลยก็ต้องเป็นกันดั้มของตัวเอกอย่างซูเรต้าเมอร์คิวรีที่เป็นคนขับอยู่แล้ว คลิปนี้เราจะมาบอกเพื่อนๆคอกันดั้มกันว่ากันดั้มที่ซูเลต้าได้ขึ้นไปร่วมรบมีตัวไหน และมีจุดเด่นอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนั่นก็คือกันดั้มแอเรียล แอเรียลกันดั้มที่เป็นมากกว่ากันดั้มเพราะว่าในเนื้อเรื่องหุ่นตัวนี้เติบโตมาพร้อมกับซูเลต้าความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นนำพาพวกเขาฝ่าฟันช่วงเวลาอันยากลำบากกันมาได้ ทั้งการเดินทางมาที่โรงเรียนในตอนแรกแอเรียลเนี่ยก็เต็มไปด้วยปริศนา คนดูก็ต่างคาดเดากันต่างๆ นานา ทั้งประเด็นที่ว่าแท้จริงแล้วแอเรียลคือ mobile suit ธรรมดา หรือเป็นกันดั้มสิ่งที่ควรกำจัดทิ้ง แต่สุดท้ายแล้วก็ได้มีการเฉลยว่าแอเรียลนี่แหละครับคือกันดั้ม โดยตัวมันได้ถูกพัฒนาจากกันดั้มรูฟิตในตอนที่0ของซีรีส์ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้แอเรียลไม่ทำร้ายซูเรต้าผู้ที่เป็นคนขับขี่ แถมยังสามารถรีดศักยภาพของหุ่นตัวนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ จุดเด่นของแอเรียลคือโล่บิดที่สามารถแยกตัวออกไปเพื่อโจมตี ยิง beam ใส่คู่ต่อสู้ก็ได้ สามารถรวบรวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อเป็นโล่ที่ใช้ในการป้องกัน แต่ที่เท่สุดๆ ก็คือมันสามารถแยกชิ้นออกมาประกบกับตัวหุ่นได้เพื่อชาร์จพลัง และเพิ่มความเร็วให้กับตัวหุ่น ในส่วนของ HG Aerial GUNPLA ที่ได้ออกมาวางขายในปีที่แล้ว ปี 2022 เรียกได้ว่าขาดตลาดกันไปพักใหญ่เลยครับ เพราะว่าคนดูกันดั้มทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ ต่างให้ความสนใจกันอย่างล้นหลาม หลายคนที่ได้ต่อไปแล้วก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือโมเดล GUNPLA ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลย โดยความที่เป็นโมเดลใหม่ จุดขยับต่างๆ ก็ถูกออกแบบมาใหม่ได้เป็นอย่างดี จัดท่าสนุกไม่มีหลวม ใครที่ตามหาอยู่ตอนนี้สามารถหา HG Aerial ได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ อย่าลืมไปจัดกัน
ガンビット。
そんなことしちゃダメです。
ตัวที่ 2 กันดั้ม Aerial Rebuild การปรากฏตัวของ Aerial ร่างใหม่สร้างปรากฏการณ์ตามเคยยอดขายพุ่งสูงจนขาดตลาดอีกครั้งล่าสุดก็เพิ่ง reproduct ออกมาให้จับจ่ายกันในส่วนของประวัติตามอนิเมะนั้น Aerial Rebuild ปรากฏตัวตอนสุดท้ายของซีซั่น1ก่อนที่จะตัดจบไปจนคนดูหลายคนเนี่ยต้องเซ็งและมีบทเด่นจริงๆในอนิเมะซีซั่นที่2 Aerial Rebuild มีอุปกรณ์ thruster ที่ติดไว้ช่วยเพิ่มความเร็วในการต่อสู้แล้วก็ยังคงมีบิดที่เพิ่มความสามารถในการนำมาติดกับปืน beam rifle เพื่อเพิ่มพลังในการทำลายล้างได้สำหรับดีไซน์ของ Aerial Rebuild จะดูดุดันมากขึ้นดูแมนมากขึ้นแต่ก็ไม่ทิ้งเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Aerial ออกไปทำให้ร่างนี้เนี่ยโคตรเท่โคตรแจ่ม ใครที่ติดตามดูมาจนจบเส้นทางของ Aerial กับซูเรต้าอาจจะดูไม่สวยหรูเท่าไหร่ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วซูเรต้าเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่ทำให้คุณแม่เดินทางไปสู่เป้าหมายได้ง่ายขึ้นและ Aerial Rebuild ก็ได้เลือกเส้นทางเดียวกับคุณแม่และทิ้งซูเรต้าเอาไว้เพราะว่าแท้จริงแล้วภายในตัว Aerial นั้นคือลูกสาวที่แท้จริงเอริหรือว่าเอริกนั่นเองส่วนซูเรต้าเป็นเพียงแค่กุญแจที่ใช้เปิดประตูเท่านั้น ตัวที่ 3 กันดั้มคาลิบาน
いえ、止めてみせます。
กันดั้มคาลิบานปรากฏตัวในช่วงท้ายของซีรีส์ตามที่บอกไปว่าแอเรียลนั้นได้ไปอยู่กับคุณแม่เรียบร้อยแล้วซูเลต้าจึงจำเป็นต้องขับกันดั้มคาลิบานเพื่อหยุดเอรี่และแม่เอาไว้ก่อนที่มันจะสายเกินไปในด้านสีของคาลิบานนั้นจะไปในโทนสีขาวครับและจัดด้วยไฟสีแดงตามตรงเลยก็คือร่างนี้เนี่ยมันโผล่ออกมาไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้นที่เด่นจริงๆเนี่ยดูจะเป็นอุปกรณ์ที่มีรูปร่างคล้ายกับไม้กวาดแม่มดที่สร้างมาให้คาลิบานขี่สมชื่อเรื่องแม่มดจากดาวพุธจริงๆ ซูเรต้าสามารถควบคุมกันดั้มคาลิบานได้เป็นอย่างดีจากตอนที่สู้กับแอเรียลเพราะว่าสามารถหลบบิดของแอเรียลได้หมดเลยถือว่าไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะครับและในตอนจบของซีรีส์คาลิบานก็ได้รวมพลังกับแอเรียลและกันดั้มตัวอื่นๆเข้ามาเพื่อต่อสู้เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อหยุดปืนใหญ่เป็นสิ่งที่เหมือนในกันดั้มยูนิคอร์นมากๆแถมยังออกมาได้โคตรแจ่มแสงตามตัวที่เคยเป็นสีแดงก็เปล่งประกายเป็นสีรุ้งจากพลังของกันดั้มที่ร่วมมือกัน ในส่วนของ GUNPLA HG คาลิบานนั้นมีคิววางขายกันไปเต็มที่เรียบร้อยแล้วแหละครับแต่ว่าก็ตามสภาพขาดตลาดอีกแล้วที่สำคัญเนี่ยโมเดล kit ตัวนี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับลงสีเขาที่เป็นสีรุ้งออกมาให้แล้วด้วยไม่ต้องทำสีเพิ่มเลยตอนนี้เนี่ยกลายเป็นของ rare หายากกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับกันดั้มคาลิบานใครที่รอไหวแนะนำให้รอตอน reproduct นะครับ และนี่ก็คือกันดั้มทั้ง 3 ที่ชูเลต้าเมอร์คิวรีได้ร่วมสู้ เห็นว่าซีรีส์นี้เนี่ยตกเพื่อนๆเข้าวงการ GUNPLA กันไปไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมครับ ใครที่เก็บกันดั้มภาคนี้ครบแล้วบ้างแสดงตัวกันหน่อย ชอบตัวไหนมากที่สุด นอกเหนือจาก Aerial Aerial Review และ Caliban ก็ได้นะครับสำหรับเรื่องข้อมูลถ้าหากมีใครอยากจะเสริม หรือว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาด คุยกันได้ข้างล่างเลยนะครับ หากข้อมูลในส่วนตรงไหนตกหล่นก็ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าส่วนตัวผมเองก็เป็นคนเล่น GUNPLA คนหนึ่งครับอนิเมะเนี่ยอาจจะไม่ได้เนิร์ดขนาดนั้น แต่ก็จะเอาความรู้เอาเรื่องราวของกันดั้มเนี่ยมาแชร์กัน คลิปต่อไปจะเป็นข้อมูลของกันดั้มตัวไหน ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ